ใช่ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณนุ้ยเองก็ต้องมีปัญหาแบบว่ามีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ที่เพราะว่าเราขายของตลาดนัดนะคะเราเจอแดดวันหนึ่งอะเป็นสิบสิบ
มลภาวะแน่นเลย
แบบหลายชั่วโมงเลยค่ะ ทำให้หน้าของเราเนี่ยเป็นแบบ
ค่ะ
เหมือนกับว่า ฝ้าแดดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนั้นน่ะยังไม่หนักเท่าตอนที่ท้องนะคะ
อ่าอืม อ่า
ท้องปุ๊บอะ
ลูกเอาสารอาหารไปหมด
ฝ้าฮอร์โมนมาเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ทีเนี้ยค่ะ แบบหน้านี่คือแบบมีทั้งสองอย่างรวมกันในหน้าเดียวเลยอะค่ะ
อะไรบ้างอย่างที่แรก
ก็คือฝ้าแดด
อันที่สองปุ๊บ
ค่ะแล้วก็ฝ้าฮอร์โมนค่ะ
โอ
ป้าเลือดลม
้
ค่ะสองอย่างเลยคือหนักมากค่ะ
ช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นไม่กล้าออกไปเจอ
ดูหน้าสิดูหน้าสิ
ใช่ค่ะ
ใครเลยเนาะ
ช่วงนั้นเนี่ยคือเสียความมั่นใจไปเลยไม่กล้าส่องกระจกเลยค่ะพี่อ๋อม
จริง โอ
โอ้กลายเป็นหน้าดำ
้เข้าใจเลยอ่ะ
ค่ะ
หน้าเป็นปื้นปื้นป้าน
อันนี้ตอนที่คลอดลูกแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างตัว Che Poesie ตัวเนี้ย
ค่ะ
มัน ตอบโจทย์ยังไงมันช่วยยังไงคะ
ตัวนี้นะคะเนื่องจากสารสกัดของเรานะคะเราทำมา
มีสองตัวใช่ไหมคะ
ค่ะมี2ตัวนะคะแต่ว่านุ้ยจะขอเป็นโชว์เป็นตัวนี้นะคะเนื่องจาก
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเราทำมาเป็นรูปแบบผงค่ะ
อืม
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นสารตั้งต้นหรือสารสกัดเนี่ยจะทำมาในรูปแบบของน้ำตบครีมหรือว่าเซรั่มต่าง
ใช
ที่เราเห็นกันนะ
่
ๆใช่ค่ะแต่ว่ากระบวนการเหล่านี้นะคะมันจะทำให้สารต้นกำเนิดหรือว่าสารสกัดสำคัญเนี่ยสูญสลายไปบ้างค่ะ
อ๋
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยปรึกษากับคุณหมอนะคะกับผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเฮ้ยเรามาทำเป็นแบบผงเลยดีกว่าเพราะ
อ
ค่ะ
ว่ามันจะมีความคงตัวและความเสถียรของสารสกัดมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความสดใหม่ ในทุกครั้งที
ที่เราผสมใช้
่ ใช้ค่ะคือเราผสมใช้ทุกครั้งแล้วก็จะแก้ปัญหาที่ได้ตรงจุดมากกว่า
ถูกต้องไหมคะ
แก้ปัญหาอะไรบ้างคะตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสลายเม็ดสีใต้ผิวของเราค่ะเม็ดสีเมลานิน
ลดเม็ดสีผิวเมลานิน
ค่ะ
ที่เป็นจุดกล้าจุดด่างดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จุดด่างดำค่ะหนูขออธิบายอย่างนี้ก่อนคือเมื่อก่อนหนูจะเป็นแบบคิดว่าการที่เป็นฝ้าเนี่ยคือเรามันเป็นปื้นๆหนาๆอยู่บนใบหน้าของเราเหมือนเป็นแผ่นฟิล์มใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่จริงไม่ใช่
แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะมันเกิดจากเม็ดสีเมลานินข้างในซึ่งครีมทั่วไปเนี่ยอาจจะทาลงไปไม่ถึงค่ะ
ลงลึกไม่ได้
อืม
ซึ่งตัวนี้นวัตกรรมของเขา สารสกัดของเขาเนี่ยจะลงลึกไปถึงใต้ชั้นผิวที่
โอ้
ค่ะยับยั้งกลไกการเกิดเม็ดสีเมลานินได้ 5 ประการค่ะ
ให้มันเข้มขึ้น
โอ
ถึง5
แล้ววิธีการ
้
ประการ
ใช้ยังไงอะคะ
ค่ะวิธีการใช้เดี๋ยวหนูขอสาธิตนิดนึงนะคะ
ใช้ยังไง ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาผงออกก่อนเหรอคะ
ก็ ใช่ค่ะอุ้ยขอโทษค่ะ
คือเวลาได้ไปจะได้แบบนี้เลยเนาะใช่ไหมคะก็คือ
ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อกดอย่างนี้ผ
ค่ะกด
ง
โอ้ยเก
ผงๆอย่างนี้ค่ะ
๋
อ่า
ค่ะแล้วก็ใช้แค่นิดเดียวนะคะเพราะว่าตัวนี้สารสกัดของเขาจะเข้ม
แพ็กเกจเก๋เวอร์อ๋อเหรอ ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
ข้นมากค่ะแล้วก็ผสมกับตัวเซรั่ม Che Poesie ของเรานะคะแต่เซรั่มเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นเซรั่มหรือตัวไหนก็ได้หรือ
ค่ะ
ใช้น้อยแค่นี้เองเหรอ
ครีมตัวใดก็ได้ค่ะ
ใช้แค่นี้เองเหรอ
คะใช้
ใช้นิดเดียวค่ะพี่อายเพราะว่าสารสกัดตัว้นี้ของเราอ่ะมันเป็นแบบว่า
อ๋อแล้วก็ผสมแบบนี เข้มข้ต้น
มือนสารต้นกำเนิดอะค่ะ ที่มันไม่ได้ผสมื
อ ม
ไม่ได้แปรเปลี่ยนอะไรเลยทั้งสิ้น
อะไรเลยค่ะค่ะเป็นเพียวเลย
เขาเรียกว่าเป็นสารตั้งต้นแบบเพียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็สมมุติว่าเรามีจุดด่างดำตรงนี้มีฝ้ากระตรงนี้เราก็
ใช่ค่ะแล้วก็ ทาได้เลยค่ะ
ทาทั่วใบหน้า
ทาแบบนี้ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทาตอนไหนอะคะ
ก่อนนอนค่ะพี่ฮาย
เห็นผลดีสุดก่อนนอนเนาะเห็นผลดีสุดเลยใช่ไหมคะ
ทาก่อนนอนค่ะ ค่ะ
แล้วต้องล้างออกไหมคะ
ไม่ต้องล้างออกค่ะพี่ฮาย ตัวนี้ทาแล้วก็นอนได้เลย
หมายถึงว่าพอก
อุ้ยหอมมาก
ไปเลยเหรอ
ค่ะพอกไปเลยค่ะ
โอ้กลิ่นดีกลิ่นดี
ขอดมหน่อยขอดม
หอ
กลิ่น
คุณแม่กลิ่น
มมาก
จะเป็นแบบอโรมา
ดี
อืมกินดีกินดี
ค่ะ
กลิ่นแบบว่าผ่อน
ผ่อนคลาย
อ่า
คลาย
ค่ะ
ฮะ
คุณนุ้ยค่ะถามนิดนึงค่ะสารสกัดตัวเนี้ยค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ SEPI นะคะ ตัวนี้จะเป็น whitening ในระดับสากลเลยค่ะที่ได้รับการยอมรับค่ะจากนักวิทยาศาสตร์ว่าจะช่วยยับยั้งเมลานินใต้ผิวค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือแบบว่ามีส่วนผสมแบบหลายตัวไหมคะ
หลายตัวค่ะแต่หนูก็ขอคุยเรื่องตัวเด่นๆค่ะตัวเด่นเลยพระเอกเลยค่ะ
หลายตัวเลย ตัวเนี้ยตัวเด่นเป็นพระเอกของเขาเลย
บอกหมดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเจ้าอื่นก๊อปปี้
เออแต่ว่าวิธีการใช้ก็ไม่ได้ยากเลยนะ
นะ
ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ
คะ ครั้งเดียวก่อนนอนแค่นั้นเอง
ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าการผสมสดแบบนี้เป็น
อืม
ดีนะเนี่ย
นวัตกรรมที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะครีมถ้าเกิดเราผสมมาอยู่แล้วเนี่ยบาง
ค่ะ
เออ
ครั้งเนี่ยประสิทธิภาพในการใช้อ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะจางลง
ใช่
อื
เพราะมันถูกผสมมา
ลดลงค่ะ
มใช่
แล้วแต่ถ้าเกิดเรามาผสมสดแบบนี้เขาเรียกว่าเหมือนเรากินน้ำผลไม้สดอ่ะมันจะดีกว่าน้ำผลไม้ที่สกัดมาแล้วถูกต้องไหมคะตัว
ใช่
ค่ะ
นี้ Che Poesie ก็เช่นกันถูกไหมคะคุณนุ้ย
ถูกค่ะ
พอผสมสดเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์แล้วก็ไปทำงานได้อย่างเต็มที่มาก
คุณภาพ ใช่
มันดีเนาะพอเราเป็นปื้นตรงไหนเราก็ป้ายไปตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ยิ่งทายิ่งจางค่ะ
เหรอ
ว้าว อันนี้แอบถามส่วนตัว
เออ
กี่วันจางอะคะอันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะ
นั่นน่ะสิ
ที่หนูบอกว่าของหนูมี2อย่างในหน้าเดียวเนี่ยค่ะหนูเป็นมาเป็น10 ปีนะคะ
โอ
แต่ว่าสำหรับ
้
Che Poesie ตัวผงตัวนี้นะคะหนูขอเวลาไม่ต้องลุ้นนานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แค่14 วันค่ะ
อ่ะ
รับรองเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ
14วัน
14 วัน
ค่ะ
ดูแลจางลงเลยเหรอคะ
ดูแลจางลงเลยค่ะ ส่องกระจก่ปุ๊บ
ค อยๆจางลงจางลงใช่ไหมคะ
ค่ะ ส่องกระจกปุ๊บ happy เลยแบบโอ๊ยฉันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ ตอนที่หน้าฉันใส
ไอ้พวกแบบว่า พวกฝ้ากระหรือจุดด่างดำต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างรักษายากเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูแลยากมาก
ไม่ถ้าเลเซอร์เนี่ยนะเลเซอร์นะไปตากแดดก็ขึ้นเหมือนเดิม
ดูแลยากค่ะ ขึ้นค่ะเพราะว่าจะใช้ส่วนครีมทั่วไปก็จะเป็นแบบการผลัดเซลล์ไงคะ
ใช่
ใช่
ผลัดไม่ได้แก้ที่ต้น
แล้วหน้าเราก็จะบาง